ก็ไม่ได้ตั้งใจใดๆนะ อันนี้คือมาทดลองด้วย ถ้าผมใส่เป็นตัวสมุนไพรไปแทนน่ะ มันจะยืนดีกว่าหรือเปล่า
여유롭 게 가 죠.
อันนี้ผมอยากรู้เองไงนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี้ยมันยืนรอดหมดเว้ย มันยืนรอดแบบรอดจริงๆครับ เมื่อกี้เนี้ยมันเหลือแค่ไอ้เจ้าสมุนไพรแวมไพร์แล้วก็เอเปโซไอเอเปโซตายเนี่ยเหลือสมุนไพรกับไอตัว Dark Shock ใช่ไหม ถ้าเราไม่มี buff ทับทิมอ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันจะได้ประมาณไหน เออผมอยากจะรู้นะ ไหนๆก็ไหนๆละ อ่ามังกรประมาณนี้นะ พลังโจมตี สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด พลังป้องกัน เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับ หนังสติ๊ก สิบสอง Dark Shock อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเกราะนะ อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นคลิปได้นะครับ อาจจะเป็นผลประโยชน์นะ มังกรเมื่อกี้มังกร ยี่สิบอ่ะเราตาย อ่ะ สังเกตได้เลยครับว่าเราตาย อันนี้คือตัวสมุนไพรมันไม่ต้องฮิวก่อน คือทุกตัวมัน burst เลยครับ อ่ะ มา
최강의 해골이다!
ลดเกราะ
목마르다고 도망쳐 보시죠.
โอเค อ่ะ ผมฮิว ผมฮิวสู้ ฮิวขึ้น เห็นนะ ฮิวขึ้น อ่ะ ลดเกราะ
끝이다. 목 마르다 고
มังกร โอเค ผมกัดได้อีกสี่แสนนะครับ กัดได้อีกสี่แสน ยืนไม่ทนว่ะ
무 럭무럭 자 라라.
มันก็ทนได้อีกหน่อยนึงอ่ะ
끝이다.
มันก็ล้างสถานะช่วยได้นะ โอเค มังกร
목마르다고
มังกรโดนลดเกราะปะมังกรไม่โดนลดเกราะเว้ย มังกรไม่โดนลดเกราะครับ ไกลเกิน ไกลเกินระยะ
끝이다.
มีแค่ลดเกราะของ Dark Shock ไปนะ เมื่อกี้เนี้ย โอเค
무 럭무럭 자라라. 목마르다고
โดนขัดอีก โอเค ได้คลิปแล้ว ได้คลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานแล้วกู ว่ากูโง่เอง
목마르다고
โอเค แสดงว่ามันยืนไม่ได้ครับมันก็เหมือนกันอ่ะ
무럭 무럭 자라라.
มันเหมือนกันแหละ มันเหมือนกันแหละ อันนี้เรามองไม่เห็นมังกรนะ เราไม่รู้ว่ามันจะ skill อะไรนะ เดายากครับ แต่สมุนไพรอ่ะ ยืนอยู่ยงคงกระพันเกิน
목 마르다고
damage เหลือเท่าไหร่อ่ะ ล้านหก ใช้ทับทิมดีกว่า เออ มังกรหลังๆนะใช้ทับทิมดีกว่า ไม่จำเป็นต้องเล่นยื้อครับ เพราะว่าที่ผมเอาสมุนไพรมาลองไม่ใช่อะไรนะ ผมจะดูว่าไอตัวเอเปโซอ่ะมันจะอยู่รอดหรือเปล่า เพราะว่าคลิปที่ตีได้สามล้านนะครับ เอเปโซมันรอดยันจบเลยนะ มันก็เลยรีด damage ได้อีกตัวหนึ่งครับ แต่ถ้าเอเปโซกับไอตัวชาเอมอ่ะมันตายนะ แสดงว่าเราใช้ทับทิมดีกว่า เพราะเมื่อกี้มังกรยี่สิบเอ็ดทับทิมมันก็อยู่ครับ มันก็อยู่ได้ถึงแบบเกือบจบอ่ะ เออ damage ก็ไม่ได้แย่นะ damage ก็สูสีกันครับ ทับทิมได้เท่าไหร่ครับ ปกติประมาณ เออมันสวิงครับ ประมาณล้านห้าถึงล้านแปดอ่ะ อยู่ที่สูสีแถวๆเนี้ยครับ แล้วแต่มังกรแล้วแต่เลเวลด้วย เมื่อกี้นี้ได้ล้านแปดอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวละครก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเรามา rerun ดูกันครับว่าเป็นยังไงนะ
잘 숙성된 포도주스 였 네.
อันนี้คือ status แวมไพร์นะครับ ยื้อไปก็ทำ damage เพิ่มไม่ได้ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไป rerun ดูไม่ต้องกลัว มีคลิปมีคลิป อันนี้อัดไว้ครับ ผมจะดูว่าทำไมมันเบาขนาดนั้นเว้ย
제 육아표에 수면 시간 이 없다고요?
อ่ะ อันนี้เป็นท็อปปิ้งเอสเปรสโซ่นะครับ ก็เดี๋ยวอัดไว้ให้ลงแล้วเดี๋ยวผมไปวิเคราะห์เองก่อน
어둠 의 마 녀 위하여.
ชะเอมผมยังไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งเลยว่ะ อ่ะชะเอมมันเป็นแบบนี้ที่ลงเมื่อกี้นี่นะ เสียดายว่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้ ปล่อยมันเออเออแบบนี้ก่อน
반가워 햇 살.
สมุนไพรมีลดความเสียหายเยอะนะครับ มันก็เลยยืนได้จนแบบ wave หลังๆนะ โอเค Dark Shock ครับ ก็เป็นห้าตัวแรกเนี่ยแหละ Dark Shock นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องความว่ามันจะตายเลยนะ เลือดมันก็โคตรเยอะแล้วครับ เกือบหนึ่งแสนน่ะ โอกาสตายค่อนข้างน้อยครับ Dark Shock อ่ะ ประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมปิดคลิป ไอ้เจ้านี้ไว้แค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวเผื่อมันไม่ได้ลงนะครับ โทษทีนะ อ่ะ ผมกดอยู่แล้ว